สวัสดีครับวันนี้ CyclingStory ปัญหาเรื่องวันนี้ CyclingStory จะพาไปดูนะครับว่าแชมป์รายการ Tour de France ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ที่จบไปเร็วๆนี้นะครับว่าเจ้าทาเดชรับเงินรางวัลไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันเลยนะครับ หลายคนก็คงสงสัยและอยากจะทราบนะครับว่าตำแหน่งแชมป์ของจักรยานรายการ Tour de France ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ที่แชมป์ตกเป็นของเจ้าทาเดชโพคาชาจากทีม ยู เอ อี ทีมเอมิเรตเขาคว้าเงินรางวัลไปเท่าไหร่นะครับผมไปหาคำตอบมานะครับว่าเงินรางวัลรวมอยู่ที่ แปดสิบหกจุดสาม ล้านบาทนั่นเองนะครับหลักๆแล้วเขาก็จะแบ่งเงินรางวัลให้กับประเภททีมที่ประเภททีมที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ตำแหน่งของ King of Mountain Bike เสื้อลายโพลกาดอทและตำแหน่งเจ้าแห่งการสปรินต์หรือว่าเสื้อเขียวและสุดท้ายคือตำแหน่งผู้ชนะเลิศนั่นเองนะครับ และรวมไปถึงคนที่ได้ top ยี่สิบใน Overall รวมนะครับรวมไปถึงคนที่ได้ top หนึ่งร้อยหกสิบนั่นเองนะครับคนที่ได้ top หนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยเขาจะให้ประมาณ หนึ่งพัน ยูโรหรือว่า สามหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับและรวมไปถึงเงินรางวัลที่เขาให้กับตำแหน่ง King of Mountain Bike หมายถึงว่า Overall รวมนะครับใน top สามกับ top แปดนั่นเองนะครับ รวมไปถึงแชมป์แต่ละ stage นะครับผู้ที่ชนะแต่ละ stage เขาจะให้เงินรางวัลอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ยูโรหรือว่า สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไล่ดูแต่ละตำแหน่งหรือว่าตำแหน่งผู้ชนะเลิศนะครับเริ่มจากประเภททีมนะครับเป็นของบาเลนวิกตอรี่นะครับเขาได้เงินรางวัลอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ยูโรหรือว่า หกจุดเก้า ล้านบาทนั่นเองนะครับส่วนตำแหน่ง King of Mountain Bike เสื้อลายโพลกาดอทตำแหน่งนี้ตกเป็นของเจ้าทาเดชโพกาชาอีกเช่นเคยนะครับได้เงินรางวัลไปที่ หนึ่งแสนแปดพันเจ็ดร้อย ยูโรหรือว่า สี่จุดสอง ล้านบาทนั่นเองนะครับส่วนตำแหน่งของเจ้าแห่งการสปรินต์หรือว่าเจ้าแห่งความเร็วแชมป์ตกเป็นของมาร์คคาวิดนะครับรับเงินรางวัลไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ยูโรหรือว่า สี่จุดเก้า ล้านบาทนั่นเองนะครับและส่วนตำแหน่งแชมป์ของ Tour de France ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับรับเงินรางวัลไปที่ ห้าแสน ยูโรหรือว่า สิบเก้าจุดสี่ ล้านบาทนั่นเองนะครับ สรุปแล้วเจ้าทาเดชโพกาชารับเงินรางวัลรวมอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาทนั่นเองนะครับต้องบอกว่าเป็นเงินรางวัลที่สูงทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าเขาคว้าแชมป์ โอ เวอร์ออล แล้วก็แชมป์ stage อีกสาม stage รวมถึง King of Mountain Bike รวมถึงคนที่มีอายุ น้อยกว่า ยี่สิบห้า ปีนั่นเองนะครับ หรือจะพูดง่ายๆครับว่ากวาดทุกแชมป์ยกเว้นแชมป์แห่งการสปรินต์อันนี้ต้องยกให้กับมาร์คคาเวนดิชนั่นเองนะครับ ครับเป็นไงกันบ้างครับ เราได้ทราบถึงแล้วนะครับว่าแชมป์ของจักรยานรายการตูร์เดอฟร็องส์เขารับเงินรางวัลไปเท่าไหร่กันนะครับ ครับทางพี่ๆท่านไหนนะครับ ชอบคอนเทนต์สไตล์ CyclingStory อย่าลืมนะครับ อย่าลืมผมฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนดังๆ ให้กับทาง CyclingStory กันด้วยนะครับ ครับ และข้อมูลชุดนี้ผมต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก cycling news dot com นั่นเองนะครับ ที่ให้ข้อมูลมา วันนี้ CyclingStory ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ